เลย
มากินข้าวครับ
อืม
มาเอารถมาส่งที่พินเนาะครับ
อืม
ครับผม
อืมบ่ได้มากิน
ครับ
พี่พิน
ข้าวไหม
บ่มีคนสวยแน่จังเลยบ่
เดี๋ยว
คนสวยบักคักเลยครับนี่
เออ
<laughs> เอารถแลมโบเพิ่นมาส่งครับเปิดประทุนพร้อม
เออเล่มโบกีนี่
เออดีครับ
โบกีนี่
มากับ
ยังไม่กินเลย
ไอ้บ่าวพันธุ์เมืองครับ
ว่าเราหาทายเลยนะ
ครับ
กล่องแตกแห่เลยเขาเห็นว่าอ้วนคือหมูอยู่ มันหัวดูดูดูเนี่ย
นายนาย ไอ้
ฮะ
ไอ้นายทั่วครับครับ
ครับผมครับมาให้กันครับ
กับบ่าวพันธุ์เมืองครับ
มาครับ ครับผมมาครับกินครับตำตำหุ่งครับ
ตอนแรกว่าจะบ่มาเลย
ว่าเห็นไงมันว่าก็
บ่ครับบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นครับบ่
โอ้
เห็นว่า
เห็นบ่เห็น
ครับครับ
โอเค
ครับ
ให้โตคือหมูอยู่ นั่นละ
ต่ำหุงนะ
เดี๋ยวมาพุ่งแล้ว
อืม
งานนี้ปะ
แซ่บ
แก้วเอามานี่เอามานี่
อืมที่เด็ดเลยครับ
อันนี้ค้าง
เห็นบ่
ส้มตำ
ใส่น้ำแข็งนั่นแหละ
รายการบ่
อืม
อืม
ลองดูครับ
น้ำแข็ง
เป็นตำหู
นะ
ปรุงทางครับ
ค้างใส่น้ำแข็งตั้งไป
ขอท้องเลย
เอาอุ้มลง
ลองซองเล่นบ่ครับ
ไม่แยกกันบ้างสิผม
อุ้มลง
อืม
เอาไปทั้งเดียวกันได้
มันถึงไหมนะไอ้ซีนะ
ข้าวมันแตะ
นี่นี่หมองเนี่ยพาไปก็ได้
ต่ำหุงด้วยกันครับ
นี่เอาเลย
แต่ว่ามื้ออื่นคุณจะแตะคุณสิ
กุ้งแห้ง
ว่าไปเทปมัน
ไปแค่ก้อน
มันสวยมากเลย
แค่บ่ แค่มังหันนะ
มันใหญ่มากเลยอะ
แค่บันบะโคอ่ะที่เฮาผ่านบ้านบ่
นะครับ
ค่ะ
อืมอยากไปแค่ไปก็ไป
มันว่ายน้
เฮ้ย
คันนั้น
หนาวปะนี่
คันค่ำแล้วก็พักอยู่นั่นเลยเห็นบริษัทนะ
ครับ อ่าใช่
บ่พักกันไผเด้อกินหอมเมียน่ะ
เกี่ยวกับเนี้ยเหรอ อืมน่าคงงามเป็นใจ
ำกินแล้ว ต้องกินตั้งก่อน
อืม ว้าว
นะครับ ผมมักกินกับผักหอมป้อม
อืม
บ่
สีหอม
อืม
นี่ครับอืม
อืม
เข้ากันเนาะ
แซ่บแซ่บ
เข้ากันดีครับ
อืม
เข้ากันดีป่ะ
อืม
อ่ะนี่หลายอยู่อ่ะ
ผม
อืม
ผัดเขาเลยเพิ่นตามออก เขาผ่านพนักงานหลายคน
ไปรับนั่งผู้เดียวไปหาเอ็นนิ้งบ่
โอ้มึงเศร้า คุ้มสตาร์แลมโบอีกครั้งชั่วโมง
ตั้ม
กล้ามขึ้น
ไปหาไอ้หนิงเนาะ อันเก่าๆหน้านั่นไปหนิง
อืม
อันบักลาที่ไปกลับมายังอยู่ตัวเดียวพอละ
ครับจำประแดก แดกตอน
อืม แคบนั่นนะเนาะ นั่นศิลบันไงมีแต่พี่แต่น้องอยู่ด้วยกันผู้ชายบ่อยู่มีแต่ผู้หญิงร่วมกันอยู่
อืม อืม
นี่เท่านี้แหละ
อืม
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 นะครับ
มีกับยายสองคนอาย
ได้ครับ
จำแดกตอนครับ
ยายคน
อืมครับ
แม่ถึงมีลูกผู้ชายผู้หญิงก่อนหมู่เอื้อย
เหนื่อย
อืมแดกน้อยอีก
ยายน่ะผู้นี้
แนวแซ่บ
อ๋อ
ผู้ชายมีเมียมาแล้วเอาอยู่
ความนัวมา
อืมไม่อยาก ไม่อยากขี่รถไฟไปแบบนั้น
โบกรถไฟเมีย
มีรถขี่แล้วเลยจ้า เอื้อยยาย
มากินข้าว
ลงคว้างอะไรแย่เอื้อยยาย
ไม่
เกินอยู่นี่ล่ะผู้พาไปหา
กินข้าว บ้าน
ผมต้องออกเขาเดียวด้วยรถ
พินครับ สื่อนี่มาจุกระแสบ
ผมหลายรถ
บอกใช่ใช่เนาะคนนี้อ่านน้ำใหม่
พอ
งูสัตว์มันเอาไปเลย งูน่ะ เป็นอย่างไทยไทยไทยไปเลย
อันนี้เป็นเชฟให้ครับเจ้าของบ้านเอารถไปส่งเป็นมือนี่
ว่าเราไปพากันไปเที่ยวเชียนลำปาวหาปลามาต้มเลยนะ ว่าเลยไป
ว่าจะพาไป ท่านจ้าว่าที่ทางท่านแพทย์จะรุ่ง
มันคำก่อนเพราะว่ากลัวรถจะมา
แมนเบิ่ง
คือบ่พาไปเที่ยว เที่ยวเดือนนั่นแหละ
โอ้ยคนหูจักยี่ดอก
อยู่สดๆเลย
ครับครับ
โลจากบาทพอเนี่ยทั้ง
เดี๋ยวไปลงแพ
ภาษาสามไทยมันนี่ครับใกล้ๆ
สามร้อยสามสิบบ่
โอ้
นึง
โอเคครับ
ซ้ำกันว่าบ้านผม
บ่ลองแพมันบ่มีอย่างนั้นแบบจะเรียกบ่เดียงให้มัน
แพงคักเนาะ
แพงบ่
ครับ
เบียร์วะ
คือหอดสมัยเหนือโลอร่อยนะ
ได้เอา
เออเจ้า
กินดูจนไม่อยาก
เออเจ้าเลยล่ะ
ซุมื้อนี้โดนกินเทื่อ
โลร้อยผมว่าตัวสี่ห้าพันหนึ่ง อยู่นี่สี่พันมีมีแต่ปอแปะแม่หมื่นเลย
แค่ไหนครับ
เงินหมื่นได้ซ้ำหมาหน่อยเด้อ
เขาซื้อมาค่อยซื้อมาหมื่นสองนั่นโอ้ยเตะตายไปนี่เลยเนาะ
ไม่ใช่ไหมจะไม่เล่นจะยิ้มที่กล่องเออ
เดี๋ยวสิเบิ้งของน้องออฟดอกเบิ้งใช่ไหม
ครับ
ลงเฟซเลย
ยูทูบเลยแหละลาบเนื้อเป็นละ
เริ่มเลยครับ หนังทั่วโลกเลยนี่
อืม
หนังทั่วโลกเลย
หอยอเมริกา
หลายประเทศนะครับเป็น
เอาน้ำเอาละน้ำบ่
เขาสิว่า คนอีสานกัน เด็กกินเขาสิว่าอ่ะไม่ใช่
งาม
อะไรนะ
งามงามมาก
สามสิบกีบจน
โอ้ทำที่กินข้าว
เดี๋ยวครับผมอดอดใจไว้ครับผมเดี๋ยวให้น้ำพริกครับขึ้นมาครับ
ซิม ไอ้บ่าวพันเมือง
ให้เพราะอันไหนให้กินจุ๊บไปเนาะ
ที่มึงเพียนก่อนเลย
ฮะ
ที่มึงเพียนก่อนเลยเหรอ
เหมือนเฮ็ดส่วน แป้งกินโอ้ยเหม็นคักอีเที่ยแก
ไงดีเอาขี้มาใส่
เออ มีอย่างหลายครับแก้วแก้วจุ สดมาก แค่นี้
รอซื้อเลย
โอ้นี่แหละครับขาดบ่ได้ของคู่กันเนาะพ่อ
โอ้เลยครับ
ครับสองเศร้า
กับมาเมียนี่อันนี้มา
ขออนุญาตครับ
บ่บ่ผ่านบ่ครับ
กิน กินบ่แซ่บเลยมาพ่อ ที่เด็ดเนาะ
ครับ
โอ้ที่มันหมดแล้วนะก็เอาไปกินเราเลย
เป็กครับเป็ก
มันมันมัน จางไปทีเดียว
โอ้ยดีจะเด็ดครับ
ดีมาก
ครับผม
หอดตะเมีย
รู้เลยนะครับ
ตั้งข้าวไปหอดตะเมีย
ของคู่กันเนาะพ่อ กินบ่แซ่บเลยกันบ่มีเหล้าขาว
บ่แม่นกิน กินยังบ่แซ่บเลยแล้วหั่นกินแบบเนื้อบ่มีแนวเอาอยู่บ่ครับสามบ่
แก่ข้าวครับ
เฮ็ดดีขนาด
จักเบรกจักเบรกได้
ไปไปทางไหน
แก่ข้าวนะครับ
ว่าแต่ให้กลับขึ้นมาเงิน
คิวป่ะ
นี่โบกยังไง
นะครับสามก่อนแซ่บ
เอาน้อง
อัน เนื้อเนื้อมันเข้าครับเนื้อมันเข้า
นี่จะเปลี่ยนคนมัดก็ต้องมัด
แมน
เกี่ยวคนไหม
นั่งมาแล้วบาทเลย
ลอยเมียซะว่าอย่างนี้เด็กการเนาะ
หมูกับเจ้าเป็นคนว่าหาที่บาทก็เท่าไหร่ คนเพราะว่าเจ้าของที่เครื่องฝ่านะ มองเอา
หนูก็ถือขนาด หาสิบบาทส่วน
แซ่บแซ่บ
บ่นี่แม่ซื้อนี่แม่ผักซื้อผัก
มาพ่อมา
ว้าย
ซื้อผัก
บุเศร้าหมูเหมือนแต่เศร้าเศร้านะ
จักเอกไว้
นี่เรียกมาให้เด็กหน่อย
บอครับบอ
ว้า
ไป
เดี๋ยวเพิ่นขับรถกลับครับ
ยิ่งงูมันเลย
ไป
ไปบ้าวเพิ่น
มันสองตัวกินยังไงกับเสียบเขาครับผม อืม
กินไปแดงครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอยให้
ไปแดงข้างหมู่บ้านเป็นแต่พูดมาเขาว่า
เนี่ยแล้วนั่งโดนมาแล้วแล้วของแกแล้ว
บ้าวเพิ่นซิมไปเดิมครับแรกกันครับ
เดี๋ยวมาของแกแล้วนั่ง
ครับ เออ
นั่งนั่งนั่ง
ผมอมลอมเลยครับ
นั่งนี่นอน
เด็ด
นอนของแกแล้วครับ
เบ้อ เห็นจังหวะครับ นี่ดนตรีได้หัวใจแล้ว
ผมอำลำเลยครับ โอ้ลืมตัวนี้ มันเสร็จ
ก็มาเดี๋ยวนะพี่คือของงานเพราะว่ามันติดว่าได้
อันนี้ได้ไหมเขามันคือขาว
นิดนึง
มันแง่ออกแล้วนะ
ครับ
แกแล้ว
ยัดใส่อหย่างหนึ่งใส่บ่จำเขา
เขาไปฟอกเดี๋ยว
ใส่แบบ
ทำงานอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวบอกเลย
อืม นะครับ
ขอขอจากตอนนะ
เอาเลย
นี่ดิ
ใส่ตอนหน่อยมันกินไปแซ่บ
ผมไม่ได้หลายครับ
เจ้าคุณมือกินไปเนี่ยต้องหาไม่พร้อมเลย
โอ้ย ผมกันต้องเตรียมไม้ด้วยกัน <laughs> กินเนื้อนี่
รู้สึกว่า เขียวมันห่างไปหนาไหม
ครับ
ตะกี้ต้นหน่อยไว้สร้างซะมัน โอ้ย
มันตับเลย
รู้ไม่ตัด
โอ้แซ่บแซ่บ
หมดแล้ว
โอเคนะครับ
ได้มาลอง
ปล่อยได้เลยแต่ที่
เดี๋ยวก่อนก่อน
ทำงาน
ซีมซอยจุครับ
ผู้ใดขันบ่พอคุณ
ยังไง
บ่พอ
สุดยอดด้วย
เอื้อยสอง
เนื้อมันงามครับเนาะ
น้องเลี้ยง
ครับ
<laughs>
จ้ามันยังใหญ่ทั้งหลังคา
นะ
ไม่ยังไง
อ๋อ อันนั้นเลย
ครับ
ที่ต้นไม้เห็นมัน
อ๋อแค่ต้นหมา ว่าล่ะบ่หายไก่ห่อน
กินแก้
เอาไว้ยังไงล่ะบ่หายไก่ห่อนยัง
ไฟฟ้ามันเลยนะ
ยัง
ที่เจ้าตัดออกไปเจ้าตัดออก
แซ่บครับครับ
อืม บ่ จะเผากินกิน
สุดยอดเลยครับ
กัน
เขาก็สิว่าพันนี้กินกินผักกินยาอะไร
วันส่งไป
นั่งมา
นี่ต้องผัก มึงจะลูกหลานมันผู้งามเป็น
แม่
อันนี้ บ้านยังไงแม่
ฮะมันเป็นกองสีจ้ะ
เรื่อง หวยกองซีครับเส้นมิตรภาพนะครับ
หน่อย
ชื่อชื่อห้วยกองสี เพราะว่ามันมีหวยหันไหมคะมันมีหวยคุณออกไปนี่เห็นสะพานบ่สะพานไงอ่ะมันมีหวยมันมีหวยกองสี
ครับ
ดูนะ
แซ่บทุกอย่างเลยตำหุ่งกับสุดยอด
อันนั้นนะ
สิอิ่มก่อนก้อยเนื้อ <laughs> ซิมไปซิมมา
เออจะเผากินจะเผากินหยุดกันหยุดกัน
ปลามาตั้งหน้า
อ่า
ตอนเท่าไหร่วะ
ต่อมา ทางไหนบนนี้ เป็นยังไง
ผักขาก้อยเนื้อครับ ครับ
ทางบุญถ่ายท่าหลาย
แล้วครับ
อ๋อ
ก้อย
ต้องฝ่าย
ฝีมือพ่อมันครับ
ขี่บ่พ่อกับมาอีกพ่อต้องไปเชื่อ
สองอย่างครับร้อยเลือดครับ
ไปเรียกเขาพ่อแล้ว
ครับบัวลอยเลือด
พ่อขี่กับยายตุ้นนั่นเด้จอย
ผัก แบบนี้ครับ
เที่ยไปซื้อท่อขี่กับยายตุ้นนั่นเด้บ่ทันซื้อ
เดี๋ยวซิมแบบบัวลอยเลือดก่อนครับ
อยู่เขาต้องเอาของนี่ไปซื้อ
เดี๋ยวบ้าวมันซิมก่อนครับ
ยังว่าเดี๋ยวแล้วก็ ดีมาท่านมานี่รถก็ต้องสีแค่นาทีสีนั่นรถบ่อีตอนมามัน
คุณพ่อว่า บ่แพงครับไอ้พริกนี่กินเลย หันกินได้
ซิมฟรีครับซิมฟรี
อันนี้น้อยๆทาสีข้างนอกมันน่ะ
ค่ะ
โอ้หน่วยพริกไหม
เดี๋ยวบางอย่างคนนี้
ตะวันเนาะ
มันเบิ่ง
เปิด
อัน
แม่
เปิดเบิ่งในฝาเนี่ยโอ้
อันเมื่อยกที่หาอะไรคือ
ขยะ
เนี่ย จะหน่วยบวบ
ยาว่าแม่เนี่ย
อยู่อยู่ของนางไหม
น้องแบบเผ็ดต่ำครับผม
เนี่ย
โอ้ยว่าตัว
เงียบแตกเลยเว้ย
ไม่ ไม่น้องไม่น้องแอ๋เลย
เดี๋ยวมาได้หลายล่ะใส่ถุงใส่แม่หาถุงใส่
โอ้น้องแอ๋หูจักอยู่
ไปไป
จั่วแกน
แมกโนเลีย
เอามาเข้ามาที่นี่
ได้หวานทั่วสดเลยครับ
เอาเลยครับ โอ้แสบดีครับ
แซ่บปะ เราเห็ดกับเราเห็ดยังสีแซ่บนะ
เสียงพริกวายปวดปวด เอ้ยหยัง
เขือ
เยอะ
ว่าว่าดอกพริก
นี่มึงถามกัน
แต่หน่วยไง
ครับรอยเลือดก่อนบาดนึง บ่ค่อยกินดิบปานใดหรอกครับ
ครับโดนโดนกินครับ
อืม
มือสองมือกินแค่นึงว่าโดนโดน
โอ้ เครื่องหน่วยเหมือนกัน
ซิมครับ
โอ้ครับผม
ตายตายตาย
รถเยอะได้ครับ อืมขอบคุณครับ
เจ้าอ่ะ
ได้ยัง
อืม
ซิมร้อยเรือนครับ
ได้
เนื้อสดๆมันคือในเมืองครับในเมือง
อันนี้เอาค่ะ
สิเป็นเนื้อโรงฆ่าสัตว์มันสิเป็นเนื้อเขาแช่แข็งมากมันสิบ่แซ่บครับ
เป็นอันนี้เนื้อสดๆมั้ย
แม่นครับ
เดี๋ยวเขาขายไม่ไม่เลย
อืม เนื้อขาวใหม่ๆเลย
อยู่โคราชผมหากินมาได้จริงๆมันมีแต่เนื้อแล้วครับโอ้โทษโทษโทษ
บอ
โอ้ยังไงได้ให้เย็นไหม
โอ้เกือบมันต่ำตาแล้วเนอะ ไอ้นั่นมันว่าลบปุ๊บไปมันยำ
โอ้
อืม
ใกล้ตัวเย็นอยู่ไง
โทษโทษครับ เริ่ม ไปกันครับ
ว่ามีเจ้าของอาบน้ำไหม
ห้องน้ำไหมเนาะอาบเลยน่ะ
บอกครับโอ้ย
มา
หนาวไปนี่ผมอยากหรอก
เราต้องอาบหรอกหนาว
หนาวไหม
ชีวิตที่ไปเสี่ยงน้ำสองครั้งสองครั้งเลย
แม่นพอ
อืม
ชีวิตกำลัง
ไปประหยัดน้ำซอยสัตว์เนาะพ่อ
สวย
แต่ทางตัวแทงเขายังอาบดูไปแล้วเลย
เยี่ยมสองอย่างครับ บ่ใส่เลือด
คือใต้ละใต้มาปกติ
ไอ้ก้อนเขาอีกก็ค่ะ
อาบยัง
ครับผมโอ้นี่เต็มติ๊บเลยแม่
ที่กูแล้วเนี่ยสาน้ำสองคันสองสามคันว่า
บ่พริกบ่เอาเอาไป
เอาแว่งไงให้ก่อนก็
ปลาร้าเอาบ่นั่งปลาร้าเนี่ยเอาบ่
เราถือเพื่อนครับ
ใส่เป็นตอนน้องๆล่ะ แซ่บเลย
มันกัด
สุดยอดครับ
เอาเลยตามสบายปัดกล้วยของน่ะ
อืม
ต้องห่วงดอก
ลูกโดด
อืม
กวาดในหน้า
ตาม
เครื่องนึงเลย
อย่างทั่วครับ
สบาย
อืมเครื่องนึงเลยเอา
อยู่กันทำนี้ล่ะ
กวาดกวาดได้
บอกเอาเลย
เสียมใจน้องแค่นี่
เฮ้ยเอารถ เดี๋ยวสอบกัน
ฮะ
ลูกโดดตามหน่อยครับ
กูจี้แล้วกูซื้อแล้วกูบนอยู่ซอย
รถมันดีก็ทำมันสีข้ามาหอดพี่ได้ยังไง
โอ้ ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่ง
อืม
กูจี้เราซื้อแล้วกูบนอยู่ซอยได้มัน
ผม ขับมาจากสมเด็จเป็นร้อยกิโลเว้ย
เนี่ยถามน้องผู้เขาครับเป็นบ่พี่ปัญหา
อักแล้ว เราเห็นเราเห็นสภาพรถแมว
เดี๋ยวถือว่าแต่งหลายอย่างอยู่
อืม
หมดหลายหมื่นอยู่
เปลี่ยนเปลี่ยนปุกเกียร์ได้กันเลยป่ะ
กูจี้เราไปซื้อแล้วกูบนอยู่ซอยเลย
เปลี่ยนปุกเกียร์ไม่
ไปใส่สโลใส่หยังใส่
เรียบร้อยเลย
ใส่
แกสตาร์จังพร้อมนะ
ใส่อย่าเพิ่งไปเฮ็ดนั่นไม่ต้องไปเปลี่ยน
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องเฝ้า
ลูกยางอืม
ใส่ไปเลยครับ
งาน ใส่ไปเลยใส่
หาเงิน
เอา
เปลี่ยน
จนกุ้ม <laughs> ยังเปลี่ยน
น้ำน้ำคือไหลจากจากเลยน้ำอัน
ไอ้ชิ้น
เอามันที่มันแตกครับ
ชิ้นแตกครับ
ที่มันแตกสิผม
มันทีมันไก่เนาะ
มันเป็นหยังบ่
มัน บอกว่าครับ
กับเปลี่ยนกันแล้วนะครับ
แต่โดนไปก็สิมีปัญหาตัว
มัน
เออ
เครื่อง
ต้องเปลี่ยน
นั่น
แตกเนี่ยเครื่อง
แมันบ่
เออมัน
เกียร์แตก
เปลี่ยน
น้ำ
ซีมก่อยมั้ง
โอ้ได้ไปแดกแซ่บแล้วเข้ามาเนี่ย
อ๋อโอ้แสบครับเนื้อสด
พุละถุงพุละถุงญาติๆกันเด้อ
ให้สามคน
อืม
ครับ
ตามคน
มาสี่ให้สาม
ครับ
ไปข้างหลังรถเหลือ
ปลามัน มัน
จับจับ
ตรงผิงหลอก
เยี่ยมเยี่ยม
เอาลงผิงหลอกไป หงใส่ได้บ่ใส่ได้ไก่ ซุปปลาคิดไหมเนี่ย กูตกไม้งูจะถ่ายตรงให้หน้า
ยอดเลยครับ
เอาผ้าเสือไปตรงซุ่ม หนองเบียร์ไปตรง สาไปเชี่ยวตรงยังหรอ
เนื้อ
ไม่ต่อไปใส่รถอยู่หันเหรอ
งามครับ
มันมันมันออกไปแล้วบ่
หาอย่างเลยครับ
ฮะ
จำอ่ะ
เนื้อสิงามมัน
เออ
พ่อพ่อ
หรือเคียงเนื้อจะบานนะครับสื่อมา
โอ้ยพูดเอารถไปจอดที่พูด
สุดยอด
เขาบอกลูกแกไปเที่ยวหรอกโอ้ยแต่จักรยานบ่
พอเชี่ยวหน่อยพี่ยังคิดไปแตกนะให้ว่าโอ๊ย ผมจะปัดออกปอกคอง่ายไปเนาะ
นั่นเดียวลามากินข้าว
อ๋อ
บักลาสิน้ำก้นซุ้มอายไปบ่โลกไปเอาของมาให้อันน่ะ ไปก็ไป
โอ้
ฮะ
นั่นมันยัง
ไอ้น่าจะกลับตอนใด
ฮะ
ฮะ
หมดแล้วจังหวะหมดแล้ว
เล็กน้อยครับ
ไปมาพุ่นละบักลาไปไป
คันสิไป
ได้ที่แล้วครับ
มันกลับคำสิเป็นมืออื่นน่ะเนาะ
มือก็ได้มือ
เออ
เออมืออื่น
ก็ได้
มือก็ได้บักลาจำได้เห็นบ่
ไหนโอ้ยข้างพัน
เออไปมืออื่น บอกให้นิ้งเก็บไปให้ก็ได้
อิ่มแอร์แล้ว เบียร์ครับ
เดี๋ยวเขาไป
เออ
พี่พินมันต้อนรับอย่างดีเลย
หอดเฮียนหมดละ
เออพุ่นละไป
เอารถมาส่งกัน
ไป
หา
เลย
นั่งกินข้าวน้ำหมดละ
อ้อมหนู ขาหนูมี
มามา
ไปว่าหันไปเมืองเขา
อิ่มแล้ว
อ้อยหนู
ห่วย
ฮะ
เอาครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไปน้ำบ่เนี่ย บ่บ่ไปอ้อยน้ำบ่ให้ไปยิ่งได้วะล่ะ
ได้ที่แล้วมือ
ไป
จุ่มเขา